ข้างหลังกล้องพร้อมไหมล่ะครับ ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับสวัสดีเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่านครับสำหรับวันนี้เป็นการแถลงข่าวการประชุมร่วมกันนะครับระหว่าง สมาพันธ์ SME กับทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลนะครับเราก็ได้พูดคุยถึง ทิศทางในการบริหารเศรษฐกิจแบบมหภาคนะครับแล้วก็ลงลึกถึง สถานการณ์ของ SME นะครับโดยเฉพาะสถานการณ์ของ SME ไทยในช่วงโควิดแล้วก็หลังโควิดแล้วก็ณปัจจุบันนะครับ เปรียบเทียบนะครับสถานการณ์ SME ไทยกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนให้เห็นว่าการเข้าถึงแหล่งทุนก็ดีนะครับสัดส่วนในการเข้าถึงเงินกู้สัดส่วนของ SME ต่อ จี ดี พี ของแต่ละประเทศหน้าตาเป็นยังไงบ้างก็ได้พูดคุยกันนะครับรวมถึง สอบถามถึงความต้องการนะครับของทางสมาพันธ์ SME ไม่ว่าจะเป็นสมุดปกขาวที่ได้เตรียมเอาไว้นะครับรวมถึงการชี้แจงนโยบายสำคัญสำคัญที่จะช่วย SME อย่างเช่นนโยบายหวย SME นะครับหวยใบเสร็จเป็นต้นหรือการผ่านกฎหมายเพื่อที่จะตั้งสภา SME ตอนนี้เป็นสมาพันธ์ SME แต่ต้องการที่จะให้เป็นสภา SME ที่มีโอกาสที่จะได้เข้าประชุมเหมือนกับ บริษัทใหญ่ๆอย่างสภาอุตสภาหอสภาตลาดทุนนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าร่วมกับการประชุมกับรัฐบาลได้นะครับให้มีโอกาสในการที่จะมีแต้มต่อในการต่อรองแล้วก็รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับการตัดนะครับตัดต้นทุน ทางพลังงานต้นทุนเรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยแล้วก็ตัดกฎหมายที่ไม่จำเป็นนะครับที่กลายเป็นต้นทุนของ SME ในการขอใบอนุญาตจากทางราชการด้วยอันนี้ครับอันนี้ก็คงจะเป็น สามสี่ ประเด็นสำคัญสำคัญที่ได้มีการประชุมร่วมกันระหว่างท่านประธานสมาพันธ์แล้วก็พวกเราทีมเศรษฐกิจพรรคก้าวไกลครับยังไงเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านประธานแสงชัยได้มีโอกาสพูดคุยกับสื่อมวลชนสักเล็กน้อยครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ กราบเรียนท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับแล้วก็คณะผู้บริหารของพรรคก้าวไกลแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับรวมถึงพี่น้องสมาพันธ์ SME ไทยที่รักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ทางท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับรวมถึง แนวทางในการที่พรรคก้าวไกลนะครับว่าที่รัฐบาลและว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย จะมีทิศทางในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากโดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME เนี่ยอย่างไรในอนาคตนะครับซึ่งเราก็ได้ใช้ระยะเวลาแลกเปลี่ยนนะครับกับทีมเศรษฐกิจในช่วงเช้าและช่วงบ่ายกับท่านพิธานะครับอย่างเข้มข้นนะครับเราก็มีข้อสรุปนะครับที่ เห็นตรงกันนะครับในเรื่องของมาตรการในการที่จะปลุกเศรษฐกิจฐานรากและการกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่นด้วยหวย เอส เอ็ม อี ซึ่งก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจนะครับแล้วเราก็ยินดีสนับสนุนในเรื่องของมาตรการนี้นะครับรวมถึงในเรื่องของคุยถึงในเรื่องของ สัดส่วน จี ดี พี เอส เอ็ม อี นะครับแล้วก็เรื่องของการที่จะทำเรื่องของ เอส เอ็ม อี Wallet นะครับการส่งเสริมผู้ประกอบการจากท้องถิ่นให้ไปเติบโตสู่สากลซึ่งท่านพิธาเองก็มีแนวทางในการที่จะทำเรื่องของ Inclusive Growth นะครับในการที่จะให้ภาพรวมเศรษฐกิจและทิศทางในการบริหารของประเทศเนี่ยนะครับแก้ปัญหาการแก่ก่อนรวยนะครับเรื่องที่สองครับก็เป็นมาตรการการแก้ไขปัญหาเรื่องของต้นทุนให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี รวมถึงค่าครองชีพให้กับประชาชนนะครับที่จะนำไปบรรจุในนโยบายในเรื่องของการที่จะมีแผนนะครับลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการในมิติต่างๆนะครับเพื่อการส่งเสริมเศรษฐกิจในท้องถิ่นนะครับแล้วก็พึ่งพาตนเองเรื่องที่สามก็คือเรื่องของแหล่งทุนต้นทุนต่ำนะครับซึ่งทาง ท่านพิธาและคณะผู้บริหารของพรรคก้าวไกลก็เห็นสอดคล้องกับทางสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยในการที่จะต้อง ทำเรื่องของกองทุนหรือทำเรื่องของการหาช่องทางในการที่ทำให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยได้รับโอกาสในการใช้ประโยชน์จากแหล่งทุนต้นทุนต่ำโดยใช้โดยเฉพาะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี รายย่อยนะครับที่สำคัญก็คือเรื่องของการฟื้นฟูและ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิดที่ผ่านมานะครับเรื่องที่สี่นะครับก็คือเรื่องของการยกระดับขีดความสามารถของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และภาคแรงงานนะครับซึ่งเราจะเห็นว่า วันนี้เนี่ยเรามีความต้องการที่จะดึงแรงงานนอกระบบเข้าระบบเป็นจำนวนมากรวมถึงการ upskill ผู้ประกอบการ upskill ภาคแรงงานให้สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มรายได้ทั้งผู้ประกอบการและเพิ่มรายได้ให้กับแรงงานได้ด้วยอีกทางหนึ่งนะครับส่วนเรื่องที่ห้าเรื่องสุดท้ายก็คือ เรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องกฎหมายกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคกับการประกอบธุรกิจของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับเราก็ได้เห็นพ้องต้องกันว่าจะมีการทบทวนแก้ไขปัญหากฎหมายต่างๆร่วมกันนะครับโดยทั้งห้าเรื่องนี้ทางสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยและทางพรรคก้าวไกลจะทำเรื่องของคณะทำงานร่วมกันในการที่จะขับเคลื่อนนะครับเพื่อให้ ตอบโจทย์นะครับแล้วก็เป็นกระบอกเสียงนะครับในการที่เราจะทำดำเนินการเรื่องของการตั้ง สภา เอส เอ็ม อี ด้วยดีไหมครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ความสำเร็จในวันนี้คือแนวทางการทำงานของพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับนโยบายของ เอส เอ็ม อี ที่ตอบโจทย์นะครับและแตกต่างไปจากเดิมนะครับจะเป็นการสร้างมิติใหม่ของเศรษฐกิจฐานรากในการที่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยจะได้ใช้กลไก ของผู้แทนราษฎรนะครับที่จะเข้าไปทำงานนะครับในการที่จะขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลนะครับได้อย่างตรงตามสภาพปัญหาและอุปสรรคของพวกเรานะครับวันนี้ก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพิธาและผู้บริหารพรรคก้าวไกลด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
จับใหม่ก็ได้
เอาอีกทีเอาอีกทีเอาอีกที ก็คือ โอเคได้ครับ
มอบ
ขอบคุณครับต้อง
เดี๋ยวท่านพิธาขอมอบ
เดี๋ยวยังแถลงไม่เสร็จเลยครับ
โอเค
เดี๋ยวเขาจะได้ ครับสรุปสาระสำคัญนะครับก็คือการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ของพวกเราก็คือเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสครับเพิ่มรายได้ด้วยหวยใบเสร็จช่วย เอส เอ็ม อี นะครับทำให้ เอส เอ็ม อี มีแต้มต่อมากขึ้นในการเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายก็คือค่าใช้จ่ายต้นทุนทางพลังงานหรือต้นทุนทางการเงินนะครับที่ เอส เอ็ม อี เข้าถึงได้ยากแล้วก็ต้องมีการกู้นอกระบบก็ดีหรือว่ากู้ในดอกเบี้ยสูงก็ดี ขยายโอกาสก็คือการขยายโอกาสในการต่อรองนะครับสิ่งที่สมาพันธ์ขอมาก็คือขอเป็นสภา เอส เอ็ม อี นะครับเพื่อที่จะได้มีโอกาสในการเข้าไปพูดคุยยกตัวอย่างเพิ่งขึ้นดอกเบี้ยในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าพี่น้อง เอส เอ็ม อี ได้รับผลกระทบจากการขึ้นดอกเบี้ยแต่ไม่มีโอกาสได้ไปพูดคุยเรื่องนี้กับกับตลาดทุนหรือสภาหอการค้าไทยหรือว่าสภาสมาคมธนาคารเป็นต้นหรือกระทรวงการคลังเป็นต้นก็น่าจะเป็นสามหลักๆเลยนะครับที่เราตั้งรัฐบาลเมื่อไหร่ได้มันสำเร็จเมื่อไหร่ก็จะรีบผลักดันในการที่จะเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายแล้วก็ขยายโอกาสให้กับ เอส เอ็ม อี แล้วก็ให้กลับมาฟื้นโดยโดยเร็วหลังโควิดนะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้กับ กับเศรษฐกิจโลกแล้วก็สร้างเศรษฐกิจฐานรากขึ้นมาในประเทศไทยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับครับก็ขอจบการแถลงข่าวในส่วนของพวกเรานะครับ เอาถึงสักสี่โมงเย็นนะครับขอสักสิบนาทียกมือเลยครับ สี่ห้าหก นะครับหกคำถามน่าจะพอดีนะครับท่านที่ยกมาแล้วนะครับเชิญเลยครับ
ครับขอบขอบพระคุณครับ จริงๆจริงๆในภาคเอกชนสมาพันธ์ SME ไทยก็ได้คุยกันถึงเรื่องภาวะช่องว่างสุญญากาศในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ เราเรามั่นใจว่าเรามั่นใจว่าหากพวกเราเนี่ยนะครับสนับสนุนระบอบประชาธิปไตยนะครับที่มีพระมหากษัตริย์เป็นองค์พระประมุขเนี่ยนะครับเราคิดว่าการตั้งรัฐบาลเนี่ยก็จะต้องเป็นไปตามกลไกและจะต้องเกิดความเที่ยงธรรมโปร่งใสแล้วเราคิดว่าความเชื่อมั่นเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยมีอยู่สูง เนื่องจากว่าเราเองเนี่ยเผชิญปัญหาอุปสรรคมามากพอแล้ว แล้วเราคิดว่าการเปลี่ยนแปลงที่เป็นประชามติของคนไทยทั้งประเทศเราก็จะเคารพเสียงและเราก็จะสนับสนุนนะครับไม่ว่าพรรคการเมืองใดจะมาเป็นการตั้งรัฐบาลก็ขอให้อยู่ในระบบประชาธิปไตยที่เราเองเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขครับ
ครับเชิญท่านต่อไปครับจากขวาไปซ้ายแล้วครับเมื่อกี้ใครยกนะครับ จากช่องสามครับ
ค่ะขอเข้าประเด็นการเมืองนะคะเนื่องจากเวลาน้อยมีการเปิดเผยคลิปเรื่องของหุ้นไอทีวีออกมาแล้วซึ่งคนในก้าวไกลเองก็มองว่ามันมีขบวนการในการสรรหาที่จะให้คุณพิธาขึ้นไปสู่ตำแหน่งนายกคุณพิธามองแบบนั้นไหมคะว่าเป็นขบวนการและขณะนี้มอง มีข้อมูลหรือยังคะว่าใครอยู่เบื้องหลังและอีกหนึ่งคำถามค่ะเรื่องหนึ่งห้าหนึ่งที่กกตมีการตั้งกระบวนการสอบตอนนี้คุณพิธา มองว่าจะมีการสู้คดียังไงบ้างคะ
ก็ตามที่เคยได้ได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้ในโซเชียลมีเดียว่ามีกระบวนการในการที่จะฟื้น ไอ ที วี ขึ้นมาก่อนก่อนที่จะมีคลิปด้วยด้วย คุณแยม ทาง reporter ได้เสนอกับประชาชนขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยก็ต้องตอบสั้นๆว่ารู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีคนส่งข้อมูลเข้ามาให้เรื่อยๆมากกว่าที่จะอยู่ในคลิปนะครับเห็นความแตกต่างระหว่างคนที่ทำ เอกสารการประชุมแล้วก็คลิปเนี่ยก่อนที่จะมีการเปิดเผยกับสาธารณชนและตอนนี้ คณะทำงานกฎหมายของทางพรรคเนี่ยก็ได้ข้อมูลเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆๆจากผู้ที่ อาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเหล่านี้ที่คอยส่งข้อมูลเข้ามา ในส่วนนี้อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์กับทางทั้งช่องสามแล้วก็ช่องแปดไปแล้วว่าเราคำนึงถึงฉากทัศน์ที่จะเกิดขึ้น แล้วหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้หลุดจากฉากทัศน์ที่เราคิดเอาไว้แล้วเพราะก็เคยเกิดขึ้นกับคุณธนาธรมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะใช้วิธีใช้สส เข้าร่วมเข้าชื่อกันไปทางศาลรัฐธรรมนูญหรือจะออกทางศาลฎีกาหรือจะออกทางศาลอาญาทั้งสามอันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าถ้าใครที่ติดตามการเมืองมาเนี่ยก็พอที่จะเดาออกว่ามันมี สามสี่ ฉากทัศน์ที่มันจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆก็คือมีข้อมูลส่งมาหลังไมค์มาที่มาที่พรรคมากขึ้นกับความไม่ชอบมาพากลตรงนี้แต่เราก็ยังไม่ฟังชนอะไรนะครับก็คือเก็บข้อมูลแล้วก็ verify ข้อมูล verify คลิปต่างๆว่าที่เขาส่งเข้ามานั้นมันถูกต้องหรือไม่ก่อนที่จะใช้อะไรแต่ในขณะเดียวกันก็อย่างที่บอกว่าหลักฐานพร้อมหลักกฎหมายพร้อมที่จะสู้เมื่อเข้าสู่กระบวนการจริงๆแต่จนถึงทุกวันนี้กกตก็ยังไม่ได้ติดต่ออะไรมานะครับรวมถึงที่กกตบอกว่าจะเอาคลิปเข้ามาผมผมอ่านของน่าจะเป็นของช่องแปดชัดแล้วประธานอิทธิพรก็บอกว่าอาจจะแค่นั้นเองนะครับไม่ได้เหมือนอย่างที่พาดหัวเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีความจำเป็นที่จะตอบตอบสนองสถานการณ์อะไรมากกว่าที่เคย ตอบคำถามสื่อมวลชนมาครับเชิญคำถามต่อมาครับ
กรณีหนึ่งห้าหนึ่งนะคะคุณของคุณธนาธรมีศาลรัฐธรรมนูญได้ชี้ขาดก่อนที่จะมีการดำเนินคดีแต่ของคุณพิธามีการตั้งเรื่องก่อนที่ศาลจะวินิจฉัยด้วยซ้ำจนมองว่ามีกระบวนการที่จะให้คุณพิธาเองหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนวันที่จะมีการโหวตนายกด้วยซ้ำอะค่ะ
ซึ่งตรงนั้นมันก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรในการ โหวตเลือกนายกถ้าวันนี้ผมเห็นข่าวท่านรองวิษณุพูดออกมาข้อมูลข้อข้อเท็จจริงน่าจะคลาดเคลื่อนผมจำได้ว่าตอนที่โดนปฏิบัติหยุดปฏิบัติหน้าที่ของคุณธนาธรนั้นคุณชัยชิดชอบเป็นประธานสภา แต่ตอนที่โหวตเลือกนายกเป็นคุณชวนหลีกภัยไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมกับวันที่ห้ามิถุนายนหรืออะไรประมาณนี้เดี๋ยวคุณต้องเช็คข้อมูลให้ผมว่าผมพูดถูกหรือเปล่าแต่สองวันเนี่ยถึงแม้ว่าจะโดนสั่งปฏิบัติหน้าที่ก็ยังเข้ามาเลือกนายกได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ไม่ได้เป็นตามที่ที่ผมอ่านข่าวนะครับก็อย่างที่ท่านรองวิษณุบอกว่าไม่ได้เนี่ยผมว่าข้อข้อที่คลาดเคลื่อนเพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรกับหนึ่งห้าหนึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคที่จะเข้าสู่กระบวนการในการเลือกผมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยครับ ครับเชิญท่านต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ ตกลงทางฝั่งขวาเดี๋ยวเขายกก่อนเนาะใช่ไหมครับทางนี้เลยครับเชิญ
จากการหารือ
โมโนใช่ไหมครับอ่ะเชิญ
โมโนเก้าครับจากการหารือกับ
เชิญ
เอส เอ็ม อี เนี่ยมีมาตรการอะไรที่ต้องทำทันทีนะครับ แล้วก็โผ ของครม.ชุดใหม่เสด็จน้ำไว้หรือยังครับว่ารองนายกรัฐมนตรีจะเป็นของก้าวไกลแล้วก็เพื่อไทยเป็น
ครับตอบข้อสองก่อนก็ยังเป็นคณะทำงานทางเศรษฐกิจที่มีอยู่ สองสาม ชุดอันนึงก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอันนึงก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งก็มี คณะทำงานเพิ่งเริ่มประชุมกันไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยก็ดูเรื่องเนื้องานไว้ก่อนนะครับแล้วพอถึงเวลาว่าใครเหมาะสมซึ่งก็จะแสดงออกในการประชุมนี่แหละ พอเห็นปุ๊บก็น่าจะได้ผลครม.มาในในช่วงเวลาที่เหมาะสมทีนึงสิ่งที่ต้องทำทันทีก็อย่างที่สรุปใจความสำคัญก่อนที่จะเริ่ม รับคำถามจากสื่อมวลชนนะครับก็คือเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายแล้วก็ขยายโอกาสนะครับเพิ่มรายได้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับหวย เอส เอ็ม อี นะครับเรื่องลดรายจ่ายก็คือต้นทุนพลังงานต้นทุนทางการเงินขยายโอกาสก็อาจจะพูดถึงสุราก้าวหน้าด้วยเพราะว่าทางสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ก็เป็นพี่น้อง เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในวงการอาหารและเครื่องดื่มแล้วก็เป็นเกษตรกรมากขึ้นที่ที่รอการที่จะเพิ่มให้โภคภัณฑ์เปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ให้ได้ผ่าน สุราก้าวหน้าก็มีการแลกเปลี่ยนก็อาจจะเป็น สามสี่ เรื่องที่น่าจะทำได้เลยครับ
มีกรอบเวลา
ก็จริงๆเรามีกรอบเวลาตามก่อนหาเสียงไว้อยู่แล้วว่าอะไรร้อยวันอะไรหนึ่งปีอะไรสมัยแรกก็คงจะต้องตามนั้นครับที่เคยสัญญากับประชาชนไว้นะครับ ครับงั้นกลับมาทางฝั่งขวายังมีเวลาเชิญเลยครับ
ค่ะจาก
บัวพลอยครับ
ค่ะจากบันทึกนะคะเมื่อวานนี้มีการเปิดใช่ไหมคะแต่ว่าในทางกฎหมายเขาบอกว่าในส่วนของบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้น ไอ ที อาร์ จะไม่มีน้ำหนักพอในการที่จะยืนยันว่าหรือว่าลบล้างการถือหุ้นของคุณทิมได้คุณทิมจะมีแนวทางการต่อสู้คดีอย่างไรบ้างเพราะว่าในเรื่องบันทึกก็คือส่วนของบันทึกแต่ว่าในเรื่องการจดทะเบียนที่กรมพัฒน์เนี่ยก็อีกแบบนึงนะคะ
ครับก็ต่อสู้ในทุกรายละเอียดในทุกกระบวนความนะครับเวลามีเรื่องเกี่ยวกับหุ้นสื่อขึ้นมาเนี่ยผมทั้งผมแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนก็สามารถเทียบฎีกาดูได้ย้อนหลังว่าเวลาศาลตัดสินไม่ว่าจะเป็นอาญาไม่ว่าจะเป็นฎีกาหรือรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญตัดสินด้วยบรรทัดฐานแบบไหนเราก็คงต้องต่อสู้กันในบรรทัดฐานแบบนั้นและผมก็ยังมั่นใจในหลักฐานแล้วก็มั่นใจในในหลักกฎหมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเห็นว่ามีความไม่ชอบมาพากลมีความพิรุธในการพยายามที่จะสร้างหลักฐานขึ้นมาด้วยเนี่ยมันก็ยิ่งเพิ่มน้ำหนักให้ผมมั่นใจนะครับว่าจะสามารถต่อสู้คดีนี้ได้ในทุกรูปแบบนะครับตรงนั้นก็คงรายละเอียดทุกคนก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่ามันมี เกณฑ์ในการตัดสินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรบ้างเราก็สู้กันตามนั้นครับ
งบการเงินนะคะที่มีการยื่นไปให้กรมพัฒน์นะคะที่ขุดในช่วงหลังนี้ว่าเป็นสื่อโทรทัศน์ที่มันจะทำให้คุณทิมเพลี่ยงพล้ำในเรื่องนี้ไหมคะ
คิดว่าไม่นะครับแต่เดี๋ยวก็คงต้องตรวจสอบดูก่อนนะครับทางผมก็ ไล่ดูงบประมาณก็ดีหรือว่าตัว income statement ตัว finance note to financial statement อะไรหลายๆอย่างของแต่ละปีมามาโดยตลอดแต่ตรงนี้ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของ ของคณะทำงานทางกฎหมายที่ดูรายละเอียดพวกนี้อยู่นะครับ ครับเชิญเลยครับ พี พี ที วี ครับ
ในวงกรรมาธิการการเมืองของสวค่ะมีการตั้งข้อสังเกตถึงรัฐธรรมนูญปีหกสิบมาตรา แปดสิบสอง ว่าถ้าหากรับรองคุณพิธาเป็นสสแล้วอะค่ะจะมีช่องที่สสหนึ่งในสี่สามารถเข้าชื่อร้องประธานสภาส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องความเป็นสมาชิกภาพของคุณพิธาได้มีการเตรียมรับมือประเด็นนี้ไว้ยังไงไหมคะแล้วก็มันจะส่งผลในการโหวตนายกด้วยไหมคะเพราะว่าอยู่ในวงสว
อันนี้ตอบไปแล้วนะครับว่าก็เป็นฉากทัศน์ที่คิดอยู่ว่าน่าจะเป็นไปได้ในการ การที่จะ สกัดกั้นนะครับไม่ให้ผมเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลก็เห็นว่าพอที่จะมีอยู่แต่ในขณะเดียวกันเมื่อกี้ก็ตอบคำถามไปแล้วนะครับว่าสกัดกั้นทำให้ความเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของผมหมดไปไหมก็ยกตัวอย่างอย่างคุณธนาธรอย่างที่บอกว่าตอนที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับก็ยังไม่ได้เลือกประธานสภานะครับแล้วพอเลือกประธานสภาแล้วก็เสนอชื่อคุณคุณธนาธรก็มีการโหวตคุณธนาธรให้เป็นนายกรัฐมนตรีผมก็เป็นคนหนึ่งที่โหวตเขา เพราะฉะนั้นผมจำได้ถ้าวันที่ไม่ผิดลองช่วยผมเช็คอีกทีนึงคือยี่สิบสามพฤษภาคมโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ห้ามิถุนายนคือวันที่โหวตนายกปีหกสองนะถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ก็แสดงว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรครับ ความเป็นสสกับแคนดิเดตนายกไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันครับช่องเจ็ดครับ
หลังจากคุณพิธาไปแล้วเรื่องของการถือหุ้นตัวไอทีวีว่ามันจะเกิดปัญหาในอนาคตตอนนั้นข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
ไม่มีนะครับไม่มีเจ้าหน้าที่จากทางสภาแล้วก็ปรึกษาทางทางปปชนะครับแล้วก็นักกฎหมายเชิญคุณยานีนะ
หากมีการเข้าชื่อของสสค่ะหลังจากรับรองไปแล้วเสนอให้มีการเลื่อนโหวตนายกออกไปค่ะ มันจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างคุณพิธาได้มองทางนี้บ้างไหมคะ
อันนี้ผมต้องไปดูข้อบังคับนะผมก็ยังตอบไม่ได้แต่ว่าเพิ่งเคยได้ยินว่าว่ามีแนวคิดแบบนี้แต่เดี๋ยวก็คงต้องขอไปดูว่าในในความเป็นจริงแล้วทำได้มากน้อยแค่ไหนและต้องใช้สสกี่คนอะไรยังไง
เรื่องบัญชีทรัพย์สินครับคุณพิธาครับตอนนี้ความคืบหน้าในการยื่นบัญชีทรัพย์สินหลังจากที่พ้นตำแหน่งสสคราวที่แล้วไปแล้วเนี่ย
ครับ
ไปถึงไหนแล้วครับยื่นไปหรือยัง
ก็ต้องทำเหมือนตามที่กฎหมายอนุญาตแล้วก็รัดกุมนะครับวันสุดท้ายคือวันที่สิบแปดนะครับมิถุนายนถ้ายื่นด้วยตัวเองคือวันที่สิบหกก็เสาร์ติดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นไปรษณีย์หรือว่าทำตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยอีกสองวิธีเนี่ยได้ถึงวันที่สิบแปดมิถุนายนผมก็พยายามที่จะทำให้รัดกุมมากที่สุดนะครับ แล้วก็ตรงตามกฎหมายทุกอย่างให้มากที่สุดครับ โอเคครับงั้นขอขออนุญาตนะครับ สี่โมงแล้วต้องขออนุญาตด้วยครับเดี๋ยวขอรับหนังสือจากทางสมาพันธ์เล็กน้อยครับ ขอบคุณมาก โอเคขอบพระคุณมากครับพี่ศักดิ์ชัย
ครับเดี๋ยวรับรับมอบเสื้อ
ได้ได้ได้
ครับ
อ่าเดี๋ยวต้องใส่ด้วยใช่ไหมเดี๋ยวใส่เลยใช่ไหมได้ได้
อยากอยากอยากให้ท่านใส่เลยฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ มองซ้ายแล้วก็เอาขวาเข้าก่อน เออ
โอ้โหหล่อมาก
พอได้ไหม โอเคขอบคุณมากครับอ่ะพี่จับไปอีกที โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณพิธามากครับ